ชนแดน
เล่นไม่ได้ก็มาถ่ายวิดีโอดีกว่า โดนไป600เมื่อกี้ไม่โดนครับเมื่อกี้ก็ต่อ3-2อยู่เลย
มา ขยับขยับเข้าหาชนแดนเล็ก สอทรัพย์สำอาง ขยับขยับ ขยับสร้างจังหวะ เอา คู่นี้ รู้สึกว่าเคยใช้บริการกันมาแล้ว ไม่รู้ว่าใครชนะไม่รู้ว่าใครแพ้เอ้าคมอาวุธเทียบ ชนแดนเล็กขยับเข้าหา สร้างจังหวะเตะขวาทีหนึ่ง เตะซ้ายทีหนึ่ง ชนแดนเล็กเอาแล้วครับท่านผู้ชม มวยคู่นี้ไม่ห่างครับ ดูกันยาวๆครับ มวยคู่นี้ไม่ห่างไม่ห่าง ขยับขยับ ขยับชนแดงเล็ก คมอาวุธก็ไม่หนีครับ ระดับมวยคู่เอกในวันนี้จดจดจ้องจ้อง นะครับ หมดยกที่หนึ่ง มวย10 กว่าคู่เกือบ20 คู่เหมือนกันละ เอายกที่สองของมวยคู่เอกในวันนี้ คมอาวุธศิษย์เจชาติ ฝ่ายแดงน้ำเงินชนแดนเล็กสอทรัพย์สำอาง เอา ยังครับ มา ยกสอง เอามาเลย คู่เอกในรายการชนแดนเล็ก มา คมอาวุธชนแดนเล็กคมอาวุธ หมดยกที่สองคู่นะ คมอาวุธศิษย์เจ็ชาติฝ่ายแดงน้ำเงินชนแดนเล็ก ศ.สำอางค์ยิม มายกที่สามแล้วชนแดนเล็กชนแดนเล็กขยับขยับขยับเอา มาคมอาวุธ เอาแข้งขวา เดินชนเล็ก ชนแดนเล็ก น้ำเงิน คมอาวุธแดง มา คมอาวุธ แข้งขวา เอาชนแดงเล็กเอาแยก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  มา คมอาวุธ ชนแดนเล็กถีบ แข้งซ้ายคมอาวุธยังไม่ถึง ขยับขยับเดินเข้าหาทางด้านชนแดนเล็กเข้าแข้งซ้าย มา ขยับขยับตั้งจังหวะตั้งการตั้งมาแข้งขวาของ ชนแดนเล็ก มาเย็บเย็บหมัดเย็บ ยังแข้งขวาหมัดมา ชนแดนเล็กล็อกคมอาวุธ ยังไงล็อกรัดล็อกรัดล็อกรัดยังไม่ตีกรรมการแยก มา ขยับขยับ เดินชนแดนเล็ก มาขยับขยับเข้าหา ชนแดงเล็ก ครับครับ หายออกมาครับ คมอาวุธชนแดงเล็ก ยังไม่ถึง มา ขยับขยับ ยังมา แข้งไปแข้งไป ชนแดงเล็ก ขยับขยับหาชนแดงเล็กหมัดแข้งยังไงยังไงยังไงเอา หลุดจนได้ ชนแดงเล็ก ยังแต่ระดับทรัพย์ของเรา ยังโอ้โห ยังชี้ไม้ชี้มือ ยังไม่แน่ไม่นอนยังไม่แน่ไม่นอนหมดยกที่สาม เอาแล้ว
เอาคืนก่อน อีก400
ไม่หนีแล้วคมอาวุธยกนี้ เอา ยบดันดันไป ชนแดนเล็กเอา แยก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  มา ชนแดนเล็ก คมอาวุธ ชนแดนเล็กเสียบ เสียบชนแดนเล็กแทงมาคมอาวุธ พันห้าพันห้าคมอาวุธเอามาแทงมาคมอาวุธเอาเร็ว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  เฮ้ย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 เอาหมัดไปคมอาวุธเอาเร็วเร็วเร็วเอาแทง แทงซ้าย คมอาวุธ ชนแดนเล็กยังไงเอาชนแดนเล็ก เอาแล้วท่านผู้ชมเอามา คมอาวุธชนแดนเล็กแทงขวาคมอาวุธหมัดไปชนแดนเล็กล็อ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 กเสียบชนแดนเล็ก เสียบคมอาวุธ เอาเสียบเอา โอ้ย เร็ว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 เอาแทงซ้ายชนแดนเล็กเอาคมอาวุธยังไงแทงซ้ายคมอาวุธ เร็วเร็ว มา ชนแดนเล็กขยับขยับเข้าหาแข้งซ้ายมาชนแดนเล็กคมอาวุธยังไง ซ้าย ชนแดนเล็ก ยับยับเอาซ้ายไม่ถึงคมอาวุธเอาใกล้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 คมอาวุธใกล้ใกล้เอายังไงยังไงโอ้ ยลุกลุกลุกคมอาวุธ ขยับขยับคมอาวุธ ขยับขยับ ชนแดนเล็กถีบ แข้งขวามาแล้วแข้งขวาชนแดนเล็กขวามาขวาคืนยังไงยังไง ลึกลัดหลักเหลี่ยมหลักเหลี่ยมเสียบเอามามาดิมาดิมาดิเอามาดิเอาดิเอาเร็วเร็วคมอาวุธ เอาแข้งมาชนแดนเล็ก ชนแดนเล็ก เร็วเร็วคมอาวุธเร็วเร็วมาทีมชนแดนเล็ก ขยับขยับคมอาวุธ คมอาวุธยับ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  แข้งขวาชนแดนเล็ก มาขยับปัดขวาปัดซ้ายแข้งมายังไงยังไงยังไงเสียบคมอาวุธเสียบ ชนแดนเล็กยังไงโอ้ เร็ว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  เอา คมอาวุธเอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลงข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง มา ขยับขยับชนแดนเล็ก มา เอาแล้วเอาหมดยกที่สี่ เร็ว
จบไป
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
ต่อให้เรียบร้อย
หก ขยับขยับคมอาวุธ คมอาวุธเอาเร็ว เร็ว 3,500 เร็ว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  3 นาที 3 นาทีคมอาวุธ เอามา เร็ว ชนแดนเล็ก เอาเตะขวา เย็บซ้าย เอามา คมอาวุธ เอา ยัง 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 เอาละครับ เอาแข้งซ้ายของคมอาวุธ ยังไง ยังไง ชนแดนเล็ก เอาแยกก่อน แยกก่อน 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 อาจารย์สมานเทียบดี บอกให้แยกก่อน มาสู้กันต่อ ไป ปัดมา ชนแดนเล็ก แข้งซ้าย คมอาวุธยังไง เอา เอา คมอาวุธ คมอาวุธ เร็ว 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 3,500 ยัดรวบ ยัด ยัด โอ้ย รู้เหลี่ยมกินตรง รู้เหลี่ยมกินตรง ชนแดนเล็ก เอา ถือว่าทำได้ดี สมบูรณ์แบบ อาวุธ เอา เอา ชนแดนเล็ก เอา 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 เอาครับผม นี่ครับ หมดยกสุดท้าย รอกรรมการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการรับใบคะแนนที่หนึ่ง กรรมการรับใบคะแนนเป็นที่สอง กรรมการสมานเทียบดี รับใบคะแนนเป็นสุดท้าย ให้ไปทางด้านมุมน้ำเงิน ชนแดนเล็ก ศ.สำอางค์ยิม คมอาวุธมีคิวต่อยต่อวันที่ 14 กับเพชร